นี่คืออะไรอะครับ
ด่ามัน
มันผิดกันทั้งคู่ตอนเนี้ย
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลเวลเขียวด้วยเลยด้วยซ้ำ
ผมรู้นะทุกคนมันมีอารมณ์กันเว้ยแต่กูนั่งอยู่ตรงเนี้ยเห็นหัวกูหน่อย
ไอเรียว ไม่คือฝั่งผมผิดอะมันน้องมันก็ยอมรับผิดแล้วอะพี่เมื่อกี้น้องมันก็ยืดอกยอมรับแล้วว่ามันก็พูดจริงๆอะ
ผมอะเป็นคนพูดจริงๆ
รักคิดถึงจิ๋วอะ
ใช่เนี่ยคือแล้วจะเอาอะไรอะครับคุณพลอยเขายอมรับแล้วอะ น้องมันก็ไม่ได้เฉยๆว่าไม่ได้พูดซะหน่อย
และการที่พวกคุณอย่างเงี้ยนะ
ถ้ายังจะมีอารมณ์กันต่อนะปะผมว่าไปคุยไปเคลียร์กันให้จบอะไปเคลียร์อารมณ์ตัวเองก่อนอะ แล้วมานั่งเปิดรับฟังกันทั้งคู่เว้ย รู้ว่าโดนด่ามาแต่ไม่ใช่มาหัวร้อนใส่อารมณ์แอดมินหน้าแอดมินเว้ย
เนี่ย
ให้เกียรติกูหน่อย กูให้เกียรติทุกคนมาตลอดอย่ามาขึ้นเสียงใส่
อ่ะฟังนะ คุณเที่ยวด่าเด็กผมน้องผม ด่าศาสตร์ด่าเซด่าไอ้อ้วนท้าโอซีของอะไรของพวกคุณสุดท้ายพวกคุณดิสหนีไปโพสต์หน้าเฟซ โดนหมากัดคอมเมนต์ข้างล่างมาหมาที่ชอบเลียเหรอสื่อถึงผมทั้งนั้น อันนี้ผมพูดถูกไหมครับ ผมนั่งอยู่ที่ทำงานผมเปิดมาเล่นเปิดมาดูอ้าวน้องโดนด่าซะแล้ว โดนโพสต์เฟซเป็นหมารอบกัดเป็นหมากัดอะไรไปหาเลียหาอะไรกันเต็มไปหมดในคอมเมนต์
ผิดกันทั้งคู่ไหมเรื่องนี้จบ ฝั่งพี่พลอยก็ผิด SC ผิด มันไม่ควรที่จะไปโพสต์ด้านนอกอ่ะเข้าใจป่ะมันจบแค่ในเกมเว้ยแล้วท้า OC กันเนี่ยคือถ้าจะไปมีเรื่องข้างนอกเนี่ยมันก็ไปมีเลยเว้ยแล้วไปจบที่นู่นโรงพักนู่น
คือประเด็นแค่พี่อยากรู้เลยอะก่อนที่มันจะลามไปถึงเรื่องอื่นๆนะครับ มา toxic มาพ่อมึงตายแม่มึงตายเย็ดแม่อะไรใส่น้องผมตั้งแต่แรกอะทำเพื่ออะไรแค่นั้นเอง พอทำเสร็จแล้ว คุณก็ไปพอโดนด่ากลับโดนอะไรคุณไปตีโพยตีพายในเฟซ ไปไปมาพอเด็กในแก๊งคนอื่นโดนด่าตาม คุณก็รับไม่ได้ แจ้ง แล้วน้องผมที่มันเสียความรู้สึกคนอื่นล่ะครับที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยมันก็โดนเหมือนกันนะ ไม่ใช่มันไม่โดนคือจุด เริ่มต้นน่ะมันมาจากแค่เนี่ยที่พวกคุณมา พ่อมึงตายแม่มึงตายเย็ดแม่ใส่น้องผมนี่แหละ พ่อน้องผมแม่งสะดุ้งหมดแล้วป่านเนี้ย
น่าจะแฮชชิลกันแล้วล่ะทั้งคู่อะ
แบบลูกนั่งเล่นเกมอยู่แต่พ่อดูทีวีแล้วนั่งจามอ่ะ
กำลังเข้ามาครับ เจ้าตัวกำลังเข้ามา
แล้วสุดท้าย พอคุณโดนด่าคุณมี overlay ตอนคุณด่าคนอื่น กูไม่มีเว้ยกูไม่ได้อัด
ตอนนี้เจ้าตัวกำลังเข้ามาแล้วครับ
สวยจัด เหมือนละครเลยครับชอบดี
ชอบเหมือนกันครับ
ทุเรศดีครับ
ไม่ต้องแซะกันทั้งคู่อะครับพอแล้วครับ คุยกันด้วยเหตุผลครับ
กรกิจ
เออใช่กาลเกตมึงอะไรของมึงอะปองแหลมอีกแล้วนะ
ร้องกาลเกตไอ้เหี้ยตัวตลกบาร์กี้เอ้ย
อ่ะยังไม่เลิกอีกยังแซะกันอีก
มันได้ปะ
ใจเย็นครับพี่ชายใหญ่
ผมมาละผมมาละ
นะโมนะโมนะโม ห้องมันเต็มอ่ะ มันลงไม่ได้
รบกวนคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ออกให้สักคนสองคนครับจะดีมากเลย
นายมึงอ่ะนาย
กูอยู่นะ
ฮะอะไรนะเพื่อน
เฮ้ยออกไปดีเขา
ไอ้เหี้ยนายมึงออกไปดิมันหายใจไม่ออกน้อง
ไอ้นี้ก็แซะกันเองอีกแล้วออกไปทั้งคู่นั่นแหละ
เออออกไปดิกูอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยกูฟังอยู่
เจริญพรนะ ขอพื้นที่ให้ คณะลูกขุนทำงานนิดนึงฮะ
เย้ไอ้โคนอสหล่อว่ะเย้หล่อไงเนี่ย แบงค์เล็กจัด
รบกวนท่านที่ไม่เกี่ยวข้องออกให้นิดนึงจะดีมากเลย
เอ้ยมึงก็ออกดิแล้วดู stream กูไงงั่ง ใช่เรื่องที่คนดูบอกว่าช่องกวางตุ้งนัวจัดปะน่ะ
ผิดมันคือผิดอะผิดกันทั้งคู่อะกฎคือกฎแค่นั้นแหละจบ ลงมายังพี่พลอย
โหลซีเคทมายัง
มาแล้วครับ
อ่ะเล่าเหตุการณ์อีกรอบหนึ่งเอาแบบกระจ่างนะชัดชัดละเอียดละเอียด
เหตุการณ์ตรงไหนครับ
อ้าว เอ็งโดนตรงไหนอะน้อง
ตั้งแต่แรกมันก็เริ่มที่ชิงธงครับ
อ่ะแล้วอ่ะชิงธงอ่ะว่าไปยังไง
มันครับก็ด่ากันมาผมก็ด่ากลับ
ใครเป็นคนเปิด
เริ่มต้น
เริ่มต้นใช่เริ่มต้น
เริ่มต้นในชิงธงใช่ไหม
อ้าวเอ็งบอกเหตุเกิดที่ชิงธงใครเป็นคนเปิดที่ชิงธงอ่ะ
ก็น่าจะเป็นไอ้สมปองเปิดก่อนครับ
อ่ะแป๊บหนึ่งปองแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้แย้งอ่ะเล่าต่อ
นั่นครับก็ผมได้ยินด่าผมก็เลยด่ากลับไปครับ
ด่าว่า
ผมพยายามว่าด่าเยอะอยู่พี่
อ้าว ขอยกตัวอย่างประโยคสักประโยคนึงก็ได้ที่แบบเอาที่มันชัดๆได้ยินเต็ม
ก็แบบมึงเป็นควยอะไรมึงเป็นควยอะไรมึงก็เคยอยู่ไม่ใช่เหรอประมาณนี้ครับ
ๆเคยอยู่หมายถึงว่าเคยอยู่ SC
อยู่ ใช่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 เพราะว่าด่าเกี่ยวกับ SC อะ ผมก็เลยพูดประมาณนี้
จบอ่ะโอเคอันนี้คือของเองจบแล้วถูกไหม
ใช่
อ่ะปองน้องเล่าเลย
ไอ้ก่อนที่ผมด่าพี่มันเป็นก่อนเข้าชิงธงอีกพี่
อ้าวไอ้เหี้ยสรุปว่าก่อนหรือเข้าหรืออะไรยังไงกันแน่
ก่อนเข้าก็มีครับก่อนเข้าก็มีตรงเลเวลครับแต่ตรงเลเวลผมไม่ได้ด่าเลยนะ
มัน
เลเวลเขียวอะ
มีคนนึงอะใครไม่รู้อ่ะ แต่ด่าจริงๆครับอันนี้จริงๆถามอันนี้ได้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้
อ่ะที่เลเวลอ่ะเลเวลเขียวเลเวลแดงเลเวลไหน
ดิสผมเยอะปะ
เลเบลเขียวครับผมอยู่
เบลเขียวครับเบลเขียว
อ่ะเบลเขียวอ่ะเบลเขียวว่าไง
ก็คือตอนนั้นอ่ะผมเล่นกันอยู่สี่คนมีผมมีสมปองเมเจอร์แล้วก็เพื่อนเมเจอร์อีกคนนึงแค่สี่คน คือแบบเล่นแบบสองสองเจอกันไหนก็ใส่กันตรงนั้นเลย แล้วผมอ่ะกำลังโดนสกอตกับใครไม่รู้อ่ะกระทืบอยู่ในเลเบลเขียวก่อนแล้วผมบอกว่าลงจากรถผมไปผมจะไปกระทืบคนต่อ คือสมปองเขาบอกผมแล้วในวอลอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าลงจากรถไปแล้วเขาก็ขึ้นรถผมมา พอขึ้นรถเสร็จปุ๊บก็ตีกันกับผมสมปองเมเจอร์ตีกันตายแล้ว แล้วคนในสกอตกับอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ใส่สกอตอ่ะก็มาตีผมด้วยตีตายแล้วก็แบบว่า มีเหมือนคนหนึ่งอ่ะขี่รถแบบเราไปโดนชนคนอ่ะนิดนึงอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าชนหาพ่อมึงเหรอชนหาพ่อมึงเหรอ
ใช่ครับอันนี้ผมพูดครับอันนี้ผมด่าตุ้งไง
นั่นใช่ตุ้งเหรอ
ไอ้ตุ้งไอ้ตุ้งเป็นคนขับไหมครับ
นั่นใช่ตุ้งเหรอ
คุณคุณใช่คนขับไหมล่ะ
ตุ้ง ตุ้งโอ้โห
นั่นใช่ตุ้งเหรอ
ตุ้งยังไม่มาเลยนะตอนนั้นอ่ะ
คนนั้นให้เมเจอร์พูดไหมครับคนนั้นคือ
ไม่รู้ว่าก็ผม
คนคุยของเมเจอร์นะคนนั้นอ่ะ
ใส่ชุด SC นะผมไม่รู้อะ
ไม่ใช่ตุ้ง ไม่รู้ว่าก็คนนั้นมากับเมเจอร์อะเล่นเล่นกันตั้งนานแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนน้องเพื่อนเพื่อน
เออนั่นแหละเพื่อน ผมเล่นกันมาตั้งนานแล้ว
ก็ผมไม่รู้ผมเห็นใส่ชุด SC ไง
ไม่รู้ว่าก็ถือว่าคุณด่าผมอ่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการด่ากันไปด่ากันมา
ครับผม อ๋อยอมรับว่าผมด่าครับตอนนั้นผมด่าครับผมด่าว่าความเสี่ยงถามว่าชนหาพ่อมึงเหรอ ใช่ครับไม่แต่ไม่ได้ด่าคุณนะผมด่าคนที่ขับรถนะ
ก็ตอนนั้นบอลลอนขับรถไม่ใช่เหรอ
แล้ว ไอ้ปอมแป๊บนึงน้องแป๊บนึง
โอเคครับโอเคครับ
พี่ย้อนก่อนแล้วใครเป็นคนขับรถไปชน
ไม่คน SC อะพี่ไม่รู้ว่าใส่ชุด SC ผู้หญิงอะ ผมก็ไม่รู้ว่าใคร
SC ผู้หญิงแต่ไม่รู้ว่าใคร
ผมคิดว่าเป็นไอ้ตุ้งไงแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ตุ้งผมก็ไม่รู้อะ
คือ คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยมันมีคนที่แบบว่าคือพอเราให้ reskin กันใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบว่า reskin เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะนะโม
ว่าแล้วประเด็นนี้อีกแล้ว
<laughs>
เออ นี่แหละผมแป๊บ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 พี่พลอยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แล้วผู้หญิงที่บอกว่าเป็นคนคุย ที่บอกว่าแป๊บนึงนะผู้หญิงที่บอกว่าเป็นคนคุยของใครนะคือเขาได้อยู่ SC ไหมอะทำไมเขาถึงใส่ชุด SC
ประเด็นเลย ผมเตือนทุกคนที่มา reskin ว่า อย่าเอาเพศตัวเองเนี่ย คือให้รีได้ปกติ แต่ถ้ามันเกิดดราม่ามาเนี่ยมันต้องรับผิดชอบเหมือนคราวก่อนที่เตือนไปแล้วว่า ถ้าเล่นเพศใด เพศตัวเองให้อยู่เพศนั้น ถ้าเล่นเพศชายก็อยู่ให้เพศชาย หญิงก็ควรอยู่หญิง ไม่ใช่สลับไปแล้วไปเล่นเพศหญิงไปเล่นเพศชาย ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยดราม่ามันจะเกิดอย่างเงี้ยตลอดตลอดแล้วมันก็กูคิดแล้วว่ามันต้องเกิดจริง ๆ แล้วมันก็มีจริง ๆ อ่ะแล้วสุดท้ายสรุป ผู้หญิงที่ใส่ชุด SC คนนั้นคือใคร
ว่าไง
คีระ
ว่า
มีตังค์ใน wallet 3 บาทไหม
ไม่รู้ว่าน่าจะมี
เขาชื่ออะไรอะพี่เมเจอร์
เติม100ป่ะ
เจอหลาดกลาง
094
อะไรนะ
โอนให้หน่อย094
แล้วสรุปว่าเขาอยู่ SC ไหม
มาส่งมือมาส่งเบอร์มา
ไม่รู้
094 253
ผมไม่รู้ผมไปเล่น
นัวจัดเลย
ผมไปเล่นเนี่ยเขา
อ่ะเนี่ยถาม SC ถาม SC อ่ะโอเคฝั่งรีเฟกเข้าใจอ่ะ
คือเขาบอกว่าเมื่อกี้ค่ะ คือเขาบอกว่าเป็นคนคุยใช่ไหม แล้วคือถ้าเป็น SC
ใช่คนละคน
อ๋อ
อ่ะสรุปยังไงเนี่ย
ไอคนที่ผมนั่งไปเบลเขียวด้วยอ่ะไปไม่รู้เจอหลาดกลางไปเล่น
ตอนแรกผมคิดว่าเขาเป็นคนคุยกัน
อ่ะทีละคนได้ไหมเอาบารอนหรือจะเมเจอร์เล่าเอาคนที่รู้เหตุการณ์อ่ะ
ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าคนที่เขาพามาคือคนคุยเขา แต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละคน
อ่ะโอเคอ่ะเอาเมเจอร์เล่าต่อ
เอ้าตายอะไรนะพี่
เอาเมื่อกี้มึงจะพูดอะไรอ่ะน้อง
ก็นั่นแหละก็ผมบอกไปแล้ว ผมไม่รู้จักผมเจอหลาดกลาง ผมก็เลยเขาขึ้นรถผมมา ผมก็เลยไปเล่นซ่อมไฟ
ก็คือพาไปด้วย
เออแล้วผมก็เจอไอ้สองตัวนั้นไอ้สมปองกับไอ้วินกับไอ้บารอน
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วผมก็แทงกันแทงกันแทงกันเจอตรงไหนก็แทงกันนะพี่แล้วไปเบลเขียวผมเจอผมก็แทงมันใช่ไหมมันก็แทงผม แล้วผมตายแล้วก็มีสกอตอะเดินมาตีผม
อ่ะก็คือ feel มึงเล่นกัน แต่มีสกอตเข้ามาแจม
ใช่
อ่ะสกอตแจมใครอยู่ในเหตุการณ์ของเลเบลเขียวบ้างของฝั่งสกอต
ผมอยู่ครับผมอยู่
อ่ะยังไงต่อซีเข็ดตีใครไปตีเขา
ก็ผมอยากตีครับ
อ่ะเอ็งตีแล้วจากนั้นมีเหตุการณ์คือมี SC ที่นั่งอยู่บนรถของรีเฟกถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ขับรถชน
ใช่
ใคร
ชนพวกผมเนี่ยพวกชนหมดเลยอ่ะที่เล่นอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ชนคือชนทั้งวงไม่ว่าจะเป็น SC กับรีเฟก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ผมก็เลยถามว่าชนหาพ่อมึงเหรอประมาณนี้ครับ
โอเคอ่ะแล้วผู้หญิงได้ตอบกลับมาไหม
ไม่ได้ตอบครับแล้วเขาขับหนีไปแล้ว
ขับหนี แล้วตรงนั้นมีใครตายไหม
ไม่มีครับไม่มีแล้วก็ตีกันตายครับแล้วก็ไปเกิดโรงพยาบาล
ไม่มี อ่ะจากนั้นเหตุการณ์ก็คือโรงพยาบาลก็คือด่ากันต่อ
ครับ ไม่ลงที่โรงพยาบาลไม่มีด่าต่อครับ แล้วก็มาที่เบลเขียวกันต่อครับ
อ่ะกลับมาที่เลเบลเขียวอ่ะยังไงต่อ
ครับ แล้วจริงพอมาเบลเขียวชิงธงมาพอดีครับ
ก็เลยใช้คำสั่ง
ใช่ไปชิงธงกันครับ
โบแฟกไปชิงธง
ใช่
อ่ะโอเค
อันนี้ก็น่ะ
อ่ะพอเข้าใจแล้วแล้ว
นัว
อ่ะโอเคแป๊บหนึ่งอ่ะปองถึงเหตุการณ์ชิงธงแล้วน้อง
อืมเห็นผมเห็นชื่อขึ้นในชิงธงหมูก็เลยตามไปพี่
อ่ะเองตามไปเพราะว่าเองครับแค้นใจที่คิดว่า SC ขับรถชน
เขาใช่ครับ แล้วเขาก็ด่าพ่ออ่ะอันนี้
อ่ะโอเค ก่
มันเหมือนตัวมัน
อนจะด่าพ่อนี่คือเริ่มจากตรงไหน
ก็ตรงเบลเขียวอ่ะพี่
ก็คือ
ก่อน จะด่าพ่อ
Secret แป๊บหนึ่ง
ใช่พี่
Secret อยู่เลเวลเขียวถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะโอเค อยู่เลเวลเขียวแล้วเองได้ด่าพ่อน้องปองไหม
ไม่ครับผมไม่ได้ด่าพ่อนะผม
อ้าวแล้วใครด่าปอง
ด่าคนที่ขับรถชนครับ
ไม่ไอ เขาด่าพ่อมันเหมือนโดนทุกคนนะพี่ เพราะว่าเขาก็เน้นๆเลยอ่ะ
ไอเลี่ยมโดนด่าไม่ใช่หรอที่ชิงธงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่อันนี้เหตุการณ์เลเวลเขียวก่อนจะถึงชิงธงพี่ท็อปแป๊บหนึ่ง อ่ะ
อันนี้พีเตอร์ก็อยู่
ทีนี้ โอเคเลเวลเขียวมาแล้วปุ๊บชิงธงมาแล้ว มีการด่าพ่อที่เลเวลเขียวกันเกิดขึ้นอ่ะโอเคแล้วเหตุการณ์ตอนนั้นใครได้ยินบ้าง
พร้อม
ตอนนั้นตรงเบลเขียวเหรอ
ใช่
มีครับมีน้องผมอะไอ
ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
ไอปองได้อยู่เลเวลเขียวไหมตอนนั้นอยู่ถูกไหมโดนชนเหมือนกันถูกไหม
อยู่ ใช่ครับ ใช่ครับโดนชนเหมือนกัน
ประเด็นเลยคือ ผู้หญิงคนนั้นคือใคร
ใช่ คือผู้หญิงคนนั้นน่ะคือใครเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ใน SC แน่ๆอยู่แล้วอะถ้าเขาไม่ได้อยู่ใน SC แล้วเขาจะใส่ชุด SC ได้ยังไง
ใช่นั่นแหละคำถาม คือใคร
เอาแล้ว เรื่องนี้มีเงื่อนงำ
อ่ะโอเคงั้นปล่อยให้เป็นคำถามกันต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวย้อนกลับมาประเด็นนี้ ประเด็นหลักเลยคือผู้หญิงคนเนี้ยต้องหาตัวให้เจออ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาประเด็นหลักประเด็นถัดไปปุ๊บอ่ะโอเคทุกคนเข้าไปในชิงธงแล้วแล้วยังไงต่อ
ผมก็เป็นคนด่าพี่แล้วตอนนั้นก็ด่าไปอะพี่แล้วก็เหมือนพี่วิลเลียมเข้ามาเขาก็ด่าพ่ออะ อันนี้ผมได้ยินอยู่
อ่ะโอเค ปองเป็นคนเปิดโดยที่เหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากเลเวลเขียวถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ่ะโอเค ปองด่าเสร็จแล้วใครสวน
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
อ้าว
แต่ผมได้ยินนะว่า
ใช่
มีคนด่าพ่อพี่วิลเลียม
ตรงนั้นอะคือว่ามันรีเฟกก็เริ่มมาสกอตก็อยู่เยอะแล้วมันนัวไปเลยพี่เหมือนเล่น story เลยอะมันนัวจัดเลยอะตอนนั้นอะ
ใช่แล้วก็มีคนไม่ใส่สูทตั้งหลายคน
มีคนไม่ใส่สูทตั้งหลายคนด้วย
แม้แต่สูทแล้วใส่หน้ากากอะพี่ผมก็ไม่รู้ใครด่าแต่ลั่นมาเลยอะพ่อมึงตายโอ้โหตกใจหมด
ใช่
ผมก็ว่ามันจะปิดมันทำอะไรก็ได้เหรอวะ
คำถามคือ ปองด่าอะไร
ก็ด่าไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์สัตว์สัตว์
โอเคอันเนี้ยปกติอันเนี้ยพี่ว่ามันคือเหตุการณ์ปกติคือคำด่าปกติถูกไหม เสร็จแล้วทีนี้ฝั่ง SC ได้สวนไหม
ส่วนแล้วผมเข้ามาผมก็ด่ากลับแบบ
เองสวนว่าอะไรน้อง
ว่าเป็นมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเป็นควย
อันเนี้ยปกติ เสร็จแล้วเลี่ยมโดนด่าเลยเลี่ยมไปด่าเขา
ผมยังไม่ด่าสักคำเลยเข้าไปผมไล่ตีอย่างเดียวเลยตีแต่ไม่พูดอะไรอ่ะอยู่ก็มี
เสร็จแล้วก็มีคนด่าพ่อเลี่ยมมาถูกไหม
ใช่
โอเคอันเนี้ยประเด็นที่สอง ประเด็นแรกคือผู้หญิงประเด็นที่สองคือใครเป็นคนด่าพ่อวิลเลียม
เขาบอกว่าอยู่กันเยอะใช่ไหมครับแล้วรู้ได้ไงว่า SC ด่าครับ
ก็ตรงนั้นมีแต่ SC ไม่มีคนอื่น
เมื่อกี้พี่ชายก็บอกรีเฟกก็มันเริ่มมากันเยอะ
ไม่ครับมันก็ต้องจำเสียงเพื่อนตัวเองได้หรือเปล่า
มารีเฟกแกงทุกคนครับ
คือมันจะพูดยังไงใครดูไม่ออกอ่ะคุณใส่ชุดสก๊อตแล้วคุณก็มา
ใช่มันก็มีประชาชนด้วยตอนที่โรงพยาบาล
มาแจมหรอ
ตรงรีเฟกใส่ชุดแกงหมดเลยตรงโรงพยาบาลอ่ะ
พี่ชายได้ยินปากใครพูดหรือเปล่าครับ
มันใส่หน้ากากอ่ะผมจะรู้ได้ไงอ่ะ
เนี่ยประเด็นแป๊บนัวแป๊บเนี่ยประเด็นเลย คนใส่หน้ากากใช่ไหมเลี่ยมแน่ใจนะ
ผมไม่รู้พี่มันนัวว่าปากมันเนี่ยผมพี่เข้าใจว่าตีอย่างเดียวป่ะผมไม่ไปนั่งดูว่าปากใครขยับอ่ะพี่แต่มันด่าพ่อผมว่าตีหาพ่อมึงเหรออยู่ๆก็ด่าผมก็งงไง
ไอประเด็นไอคำว่าตีหาพ่อมึงเหรอเนี่ย หามาใครเป็นคนด่า
แล้วไอ้ผมงงตรงไอ้ผู้หญิงขับรถอะครับ ตอนแรกคนชื่อบารอนบอกเป็นคนคุยคนชื่อเมเจอร์ และเมเจอร์บอกเป็นเพื่อน แล้วไปไปมาๆก็บอกไม่รู้จักกัน
คุณฟังเลยครับเมเจอร์ตอนแรกบาเอไม่ใช่ตอนแรกเมเจอร์มันยังไม่ได้พูด
โอปี้ให้บารอนเล่าให้บารอน
ตอนแรกอะผมคิดว่าคนที่มากับเมเจอร์คือคนคุยมันแต่ว่าคนเนี้ยไม่ใช่คนคุยมันยังไม่ได้เข้ามาเล่น
แล้วเมเจอร์ก็บอกเป็นเพื่อน
งั้นแสดงว่าเมเจอร์คือรู้จัก
ไม่ก็เป็นเพื่อนที่นั่งมากับผมไงพี่แต่อธิบายยังไงแบบ
เพื่อนร่วมทาง
เออ
โอเค
คนที่นั่งมาด้วย
โอเคแป๊บนึงสรรพนามตอนเนี้ยเริ่มเพี้ยนเพราะว่ามีคำว่าเพื่อนเข้ามามีคำว่าเพื่อนร่วมทางเข้ามามึงก็แค่พูดไปเลยว่าคือคนที่ขึ้นมาจากตลาดกลางโดยที่ผมไม่รู้จักคือเพื่อนร่วมทางขยายความไปจบ
นั่นแหละพี่คล้ายๆกัน
ขายก็เฮียและคนละประโยคกันเลย
พี่น้ำมูมันจะมีหลังจบจริงทงผมรู้มันจะมีแค่สองคนนะที่ด่าพ่อผมอะผมได้ต่อยอยู่ในโรงพยาบาลมีคนใส่หน้ากากหมีกับไอ้คงปัดเป๋สีเขียว มีสองคนเนี้ยที่ต่อยกับผมรุมต่อยผมอะแล้วก็ด่าพ่อผมอะ หน้าโรงพยาบาลอันนี้มีสองคนนี้เลย
โอเค
ชัวร์เลย
โอเคสองคนนี้คือใคร SC
ผมครับผม
อ่ะโอเคอีกคนนึงคือใครเอ็งใส่หน้ากากหมีหรือเอ็งปัดเป๋
ผมใส่หน้ากากหมีครับ
อ่ะไอคนปัดเป๋คือใคร
พี่ผมครับไออุ่น
พี่ผมคือใครล่ะน้อง
ไออุ่นครับไออุ่น
ไออุ่นไอยุ่นหรือใครชื่ออะไรนะ
ไออุ่นครับ
ไออุ่น อ่ะโอเคมีตัวละครเพิ่มเข้ามา
แต่ว่า
เลี่ยม
ไม่พวกผมไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะ มี SCK คนเดียวที่พูดนะ
ไม่แต่มีสองคนที่รุมต่อยผมอะแล้วลั่นด่าพ่อผมอะใส่หน้ากากกับหัวเขียวอะมีแค่สองคนนั้นเลยตรงนั้นอะที่รุมต่อยผมอะหน้าโรงพยาบาล
ไม่มีนะไม่มีพ่อนะ
มีแล้วมันก็ผมจะด่าพ่อคุณทำไมอะ
มีเต็มอ่ะ
แล้วก็ผมไม่ได้ด่าไง
ก็มันมีสองคนนั้นนะรุมต่อยผมอะแล้วด่าพ่อผมอะแล้วเสียงมันมาจากไหนทางนั้นอะ ล่องหนมาด่าพ่อ
มันมี SC สองคนแล้วคนไม่ได้ใส่ชุดสองคนอ่ะที่อยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะตอนไปเล่นกันอ่ะ
ใช่แล้วจงจุดเกิดอะกลับมาจากชิงธงอะ แล้วต่อยกันตรงนั้นอะ
เสร็จปุ๊บคุณก็ท้าน้องผม1-1ป่ะ OC อ่ะ
คนนั้น
1-1 OC นี่ใครท้าไม่ใช่ผมนะ
ไอ้ตรงบ๊อบดำอะ
ไอ้บ๊อบไม่ผมอยากอธิบายไอ้บ๊อบดำนั่นแหละคือไม่ใช่พวกผมนะ คือใครไม่รู้
แต่ไปเข้าขากันจัด
มันมาม่วงงานเนี่ยครับผมไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักจริงเหรอครับเป็นตู่เป็นตาเลยนะ
อ๋อก็ไปเช็คดิเช็คหลอกเลยครับผมไม่รู้จักครับ ตอนมันออกอะ ไปเช็ค
หลอกได้หรอเช็คหลอกไม่รู้จัก
หลอกคนรู้จักมันมีไหมอ่ะพี่นโม
ไม่ให้ไปเช็คชื่อเฉยครับตอนออกครับ
เช็คจะเช็คได้แต่ต้องรู้ช่วงเวลาที่มันแน่ชัดเจนไม่อย่างนั้นไอ้คนที่หาคือกูเนี่ยแหละจะมึนเอง
ไอเลียวกูไม่รู้จักมึง
พี่ท็อป
แล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไงอะพี่
คำถามคือเนี่ยที่มานั่งกันน่ะให้มานั่งเคลียร์ใจไม่ให้ใช่มานั่งแซะหรือว่าด่ากันเว้ยจบยังไงก็คือจะเอายังไงจะแจ้งไปหรือจะให้มันจบและให้มันเคลียร์กันไปแต่เหตุการณ์เนี้ยมันจะต้องมีคนลงโทษโดนลงโทษ จะหนักจะเบาอยู่ที่ผลตัดสินเข้าใจไหม แค่นั้นเลยครับมันมีแค่นั้นไม่ใช่มานั่งแซะด่ากันมันสุดท้ายมันก็ไม่ได้เหี้ยอะไรขึ้นมาจริงๆถูกปะล่ะ คำถามคือนะคำถามสุดท้ายแล้วจะเอายังไงต่อกับเรื่องนี้
ผมไม่รู้นะทางฝั่งผมอยู่กันเฉยๆอะต้องถามสกอตครับ
เพราะมันเป็นการด่าสวนกลับมามีทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งปู่ป้านะอาพี่น้อง
พี่นโม
ญาติตะโกเหติกาว่าไป
ผมอยากรู้ว่าคนที่แบบว่ามาท้าต่อย OC อะไรอ่ะคือใครอ่ะ
ผมเนี่ยครับ
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่พี่สาราจะมาคุณเป็นคนท้า1-1มั้งน่าจะ1-1วัดเวทไม่ใช่ต่อยแหละแต่น่าจะแบบ1-1อ่ะเดิมพันอ่ะ ถ้าผมได้ยิน
ไม่ผมก็พูดไปงั้นแหละคนติดใจอะไรปะล่ะ
พี่สาราเขามาทีหลัง
ใครท้าใช่ผมท้าเหรอ
พวกคุณนะครับคุณนั่นแหละ
พวกใครอ่ะใช่พวกผมเหรอ
ก็อยู่กันแค่สี่คนอ่ะก็
ไม่เขาไม่รู้จัก
ผมอยู่กันสามไม่ผมอยู่สามคนอีกคนผมรู้จัก
ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณรู้จักไม่รู้จักคือมันแบ่งเป็นสองฝั่งเขาจะปะฝั่งคุณฝั่งผม
มันเด้งแทน SC ผมจะรู้ว่ามันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
เออ ไม่ผมก็พูดไปคือผมก็พูดไปงั้นแหละ คุณติดใจอะไรหรือเปล่า
พิจารณา
เคลียร์ใจเคลียร์ใจเคลียร์ใจใช้คำว่าเคลียร์ใจ ถ้าจะไปต่อยกันนะครับนู่นไปนัด OC หน่อยไปจบกันที่สอนออ่ะนู่นน่ะ
ใช่ครับเมลายกับแจ็คอะเหมือนกันอะสอนอ
นั่นน่ะไปจบสอนออ่ะ
ฮัลโหลครับรักกันไว้เถอะครับเรา ATK เราจะไปรวมกันแล้วเดี๋ยวเราต้องไปตีแก๊งอื่นนะ
เราต้องไปเมืองใหม่แล้วเราต้องกระทืบมันก่อนถึงจะดี
ใช่ครับของฝากจาก
จริงครับต้องกระทืบมันก่อน
เราต้องรักกันนะครับทุกคน
เมืองจะปิดคนจะเปิด
คนจะเปิด
ใช่เจริญเจริญเด้ออ่ะทีเนี้ยมีใครติดใจอะไรตรงไหนเคลียร์ครับเคลียร์ให้เรียบร้อย